คุณจะเชื่อไหม ความจริงที่ซ่อนอยู่ในคดีสังหารหมู่ครอบครัวแคนดี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณคิด ท่ามกลางความเงียบสงบ ใครบางคนได้จุดชนวนให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดคิด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความลับที่ถูกซ่อนอยู่มานานถูกเปิดเผย การเดินทางของหญิงสาวคนหนึ่งในการค้นหาความจริงจะพาคุณไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัว แต่เธอจะหนีจากมันได้หรือไม่ หรือเธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ไม่มีทางออก คลิกเพื่อเปิดเผยทุกความลับที่ยังไม่มีใครรู้ อย่าพลาดเพราะความจริงอาจจะช็อกคุณจนไม่อาจลืม การสังหารหมู่ครอบครัวแคนดี้ สองพันยี่สิบสี่ สารคดีอาชญากรรมจริง ในตอนกลางคืนที่มืดมิดหมู่บ้านแคนดี้เงียบสับท่ามกลางสายลมหนาวที่พัดผ่านเสียงใบไม้แห้งกรอบไปมา ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบแต่ภายในบ้านแคนดี้มีบางสิ่งที่ไม่ปกติ ดวงไฟจากโคมไฟฟ้าเดียวที่ติดอยู่ริมระเบียงส่องสว่างให้เห็นเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ทอดยาวเป็นเงามืดในค่ำคืน เงียบสงบแต่ความเงียบนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เสียงการเคลื่อนไหวในบ้านดังแว่วมาแต่ไกล เหมือนกับมีใครบางคนเดินอยู่ในบ้าน เท้าเหยียบพื้นไม้เก่าเสียงดังกึกก้องทำให้หัวใจของผู้ที่อยู่ในบ้านแทบหยุดเต้น ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวแคนดี้เดินไปในห้องนั่งเล่นด้วยความรู้สึกหวาดกลัว เธอหยุดอยู่หน้าประตูห้องนอนของพ่อแม่ ความมืดและความเงียบที่ล้อมรอบทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้าย เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง พ่อแม่ของเธอนอนอยู่บนเตียง แต่มือและเท้าของพวกเขาถูกมัดอย่างแน่นหนา ใบหน้าของพวกเขาฉายแสงสว่างจากดวงไฟ เห็นได้ชัดว่ามีเลือดไหลออกจากริมฝีปาก ลูกสาวร้องตะโกนด้วยความตกใจแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่เธอเห็นคือสัญญาณของความตายที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงแผ่วเบาของลมหายใจและเสียงกรอบประตูที่เปิดออกดังขึ้นในความมืด เธอพยายามวิ่งหนี แต่ฝีเท้าของใครบางคนตามหลังเธอมา หายใจถี่และเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในหู แต่แล้วเธอก็เห็นภาพที่ชวนหวาดกลัวที่สุดในชีวิต ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง สวมชุดดำปิดหน้า ตาเขาฉายแสงเยือกเย็นเหมือนปีศาจ เขามองมาที่เธอด้วยความนิ่งเฉยไม่มีอารมณ์ใดๆ และทันทีที่เธอวิ่งหนีไปเขาก็เริ่มตามหลังมาอย่างช้าๆ เสียงก้าวเดินนั้นค่อยๆดังขึ้น แต่มันไม่เคยหยุด ในที่สุด เสียงนั้นก็หยุดลงพร้อมกับเสียงลมหายใจของชายคนนั้นที่เปล่งออกมาด้วยเสียงที่เยือกเย็น ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนกับเวลาหยุดเดินไปแล้ว ในความเงียบนี้เธอได้ยินเสียงการขยับตัวของชายคนนั้น ก่อนที่เขาจะออกมาจากเงามืด ตรงมาหาเธอ สิ่งที่เขาทำทำให้หัวใจของเธอตกลงไปในท้อง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ๆดวงตาของเขาไม่เคยละจากใบหน้าของเธอ เสียงลมหายใจของเขาช่างหนักหน่วงและเงียบสงัดในความมืด เธอไม่สามารถขยับตัวได้เลย เหมือนร่างกายถูกตรึงให้แข็งทื่อไปกับพื้น ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน เธอต้องการร้องขอความช่วยเหลือแต่คำพูดติดขัดในลำคอ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อยแต่รอยยิ้มของเขากลับไม่ใช่รอยยิ้มที่แสดงถึงความดี มันเป็นรอยยิ้มที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความโหดร้าย เขายื่นมือไปที่กระเป๋าเสื้อ ควานหาบางสิ่ง เสี้ยววินาทีที่เธอเห็นมีดที่ถูกดึงออกมาจากกระเป๋า มันเงาส่องแสงสะท้อนจากแสงไฟที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่าง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นมันในมือของเขา ทำไม เธอถามด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงนั้นเกือบจะถูกกลืนหายไปกับลมหายใจของชายคนนั้น ทำไม เขาพูดตอบกลับด้วยเสียงแหบแห้ง เพราะฉันต้องการให้เธอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวแคนดี้ ฉันต้องการให้เธอรู้ความจริง แต่ก่อนที่เธอจะเข้าใจคำตอบทั้งหมดจากเขา เสียงปืนดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในความมืด แสงจ้าแวบขึ้นในห้อง และร่างของชายคนนั้นล้มลงไปข้างหน้า ทุกสิ่งเงียบสงัดในทันที ราวกับเวลาหยุดเดินไปอีกครั้ง เธอเหลือบมองไปที่ร่างของชายคนนั้น และพบว่าเขาไม่เคลื่อนไหวอีกแล้ว เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ก่อนที่เงาของชายคนหนึ่งจะปรากฏขึ้นในประตู เขายืนอยู่ตรงนั้น สวมเสื้อผ้าผู้บังคับการตำรวจ เธอปลอดภัยแล้ว เขาพูดเสียงเบา แต่ในความเงียบนี้เขาไม่อาจตอบคำถามที่เธออยากจะถามได้ ร่างของชายคนที่สวมเสื้อผ้าผู้บังคับการตำรวจยืนนิ่งอยู่ที่ประตู เขาจ้องมาที่เธอด้วยความเข้าใจบางอย่างในแววตา แต่ยังคงมีความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบของเขา เธออยากถาม อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ และใครคือคนที่ยิงชายคนนั้น แต่ก่อนที่เธอจะเปิดปากถาม เขาก็ยกมือขึ้นให้เธอเงียบ อย่าพูดอะไรตอนนี้ เขาพูดเสียงทุ้ม แต่เต็มไปด้วยความจริงจัง มันยังไม่จบ เธอยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา ความรู้สึกสับสนและกลัวปะปนกันไปหมด มือของเธอเย็นเฉียบ ใจเต้นรัวไม่หยุด เธอมองไปที่ร่างของชายคนนั้นที่นอนอยู่บนพื้น เลือดสีแดงฉานกระจายไปทั่วห้อง ชายที่อยู่ในชุดตำรวจค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เขาทำท่าทางเหมือนจะตรวจสอบสถานที่อย่างระมัดระวัง เขาหยุดข้างร่างของชายคนนั้น แล้วก้มลงมองรอยเลือดที่พื้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวแคนดี้ เขาพูดเสียงเบา มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เธอเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปิดเผย บางสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญ คุณคือใคร เธอถาม เสียงของเธอดูเหมือนจะหายไปในความมืด ชายคนในชุดตำรวจหันมามองเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ ชื่อของฉันไม่สำคัญ เขาตอบสั้นๆ สิ่งที่สำคัญคือใครบางคนในที่นี้ต้องรับผิดชอบต่อการตายของครอบครัวแคนดี้ เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะพังทลาย ทุกอย่างที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับโลกนี้ ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อว่าปลอดภัย ตอนนี้มันเริ่มแตกสลายไปทีละน้อย ก่อนที่เธอจะได้ถามอะไรเพิ่มเติม เสียงเคาะจากหน้าประตูดังขึ้น การเคาะนั้นหนักแน่นและไม่เหมือนกับเสียงของคนทั่วไป มันเต็มไปด้วยความรีบร้อนและรุนแรง เธอหันไปมองชายในชุดตำรวจ ดวงตาของเขาดูร้อนรนขึ้นเล็กน้อย มันมาถึงแล้ว เขากล่าวเสียงต่ำ เตรียมตัวให้พร้อม เธอรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ เหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลงมาในวินาทีนี้ เสียงเคาะจากประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม มันรุนแรงขึ้นจนทำให้ประตูที่ไม่แข็งแรงสั่นสะท้าน ชายในชุดตำรวจรีบก้าวไปข้างหน้า ไม่เปิด เขาตะโกน แต่คำสั่งของเขาดูเหมือนจะเป็นคำสั่งที่ไร้ผล เพราะเสียงเคาะนั้นยังคงไม่หยุด ทันใดนั้น ประตูถูกผลักเปิดออกอย่างรุนแรง ชายในชุดดำปรากฏตัวขึ้นที่ขอบประตู เขามีท่าทางขึงขัง ดวงตาของเขาดูแข็งกร้าวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันมาหาคุณ เขาพูดเสียงทุ้ม เหมือนกับมันไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันคือคำข่มขู่ที่เต็มไปด้วยความหมายที่เธอไม่อาจเข้าใจได้ ชายในชุดตำรวจหันไปมองเขาอย่างตึงเครียด คุณรู้ดีว่าเราจะไม่ยอมให้คุณทำตามที่คุณต้องการ เขาพูดพร้อมยืนขวางระหว่างชายในชุดดำและเธอ แต่ชายในชุดดำแค่ยิ้มอย่างเยือกเย็น มันไม่ใช่เรื่องของคุณแล้ว เขากล่าว แล้วหันไปมองเธอ คุณได้เห็นมากเกินไปแล้ว ท่ามกลางความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศ หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เธอกลืนน้ำลายลงไป แล้วถามด้วยเสียงสั่น คุณจะทำอะไรกับฉัน ชายในชุดดำไม่ได้ตอบคำถามของเธอ แต่เขากลับยิ้มอย่างร้ายกาจ แล้วเดินเข้ามาใกล้เธอ ทุกย่างก้าวของเขาดังขึ้นในความเงียบของห้อง เธอยืนอยู่ที่นั่น รู้สึกเหมือนกำลังถูกตรึงกับพื้น ไม่สามารถขยับตัวได้ ร่างของชายในชุดดำค่อยๆเข้ามาใกล้ แต่เขาก็ไม่ทำอะไร เขาแค่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอมองตาของเธออย่างจ้องมอง สิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้เป็นแค่การเริ่มต้น เขาพูดเสียงของเขาแหบแห้งและเย็นชา ความจริงทั้งหมดยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ทันใดนั้นเขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อ แล้วโยนมันลงบนโต๊ะที่อยู่ข้างๆคุณต้องรู้เรื่องนี้เขากล่าวก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปจากห้อง ทุกอย่างเงียบสงัดอีกครั้ง เธอยืนนิ่งอยู่ที่เดิมมองไปที่กระดาษแผ่นนั้นที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะ มือของเธอสั่นอย่างไม่อาจควบคุมได้ เธอก้าวไปข้างหน้าเอื้อมมือไปหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา เมื่อเปิดดูสิ่งที่เขียนบนกระดาษทำให้ใจเธอแทบหยุดเต้น มันคือชื่อของเธอและรายละเอียดบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้ มันคือข้อความที่เตือนให้เธอรู้ว่า ความจริงยังไม่หมดไป เมื่อเธอเปิดกระดาษออกเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนไปในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย ชื่อของเธอปรากฏอยู่บนกระดาษพร้อมกับข้อมูลที่ลึกซึ้งถึงชีวิตส่วนตัวของเธอ มันเหมือนมีใครบางคนคอยติดตามเธอมาโดยตลอด ข้อความนั้นบอกว่าทุกการเคลื่อนไหวของคุณถูกจับตามอง เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลผ่านร่างกาย ความรู้สึกนี้เหมือนกับมีสายตาแฝงเร้นอยู่รอบตัวตลอดเวลา เธอพยายามอ่านต่อไปแต่ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ชื่อของสมาชิกในครอบครัวแคนดี้ถูกเขียนไว้บนกระดาษด้วยพร้อมกับรายละเอียดที่ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับเธอ มันทำให้เธอตระหนักว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวแคนดี้ ข้อความเหล่านี้เหมือนคำทำนายที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวแคนดี้ไม่ใช่แค่การสังหารหมู่ มันคือส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่าและเธอเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอกระชับกระดาษไว้ในมือรู้สึกเหมือนกระดาษนั้นจะเผาเธอให้กลายเป็นเถ้าถ่าน แสงไฟในห้องสลัวลงและเธอหันไปมองที่ประตูที่ตอนนี้ปิดสนิท ทุกอย่างเงียบสงัดแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงเท้าที่ดังขึ้นจากภายนอกทำให้เธอตกใจ เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาจากทุกรอบมุม ความรู้สึกนั้นบีบรัดหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมห้อง คุณไม่สามารถหนีจากมันได้ เสียงนั้นทำให้เธอหันไปมองและเธอก็เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมห้อง เขาคือชายที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ในชุดดำ แต่ว่าครั้งนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าของเธอโดยไม่พูดอะไรสักคำ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบแต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม ทำไมเธอถามเสียงสั่น เขายิ้มรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มที่ให้ความรู้สึกว่าเขามีความเมตตา เพราะคุณคือคนสำคัญในแผนทั้งหมดนี้เขาตอบและคำตอบนั้นทำให้เธอขนลุก คุณหมายถึงอะไร เธอถามต่อ ชายคนนั้นยืนนิ่งก่อนจะพูดตอบกลับด้วยเสียงทุ้ม มันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะเข้าใจทั้งหมดแต่คุณจะต้องเลือก คำพูดของเขาทิ้งไว้ในอากาศเหมือนกับเสียงก้องกังวานที่ไม่หยุด เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวกำลังถูกย่ำยีโดยความลึกลับที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ และสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถหนีจากมันได้ ในขณะที่คำพูดของชายในชุดดำลอยอยู่ในอากาศเธอรู้สึกเหมือนมีบ่วงบางอย่างกำลังรัดรอบคอของเธอ ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมห้องเธอไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกอึดอัดที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ชายในชุดดำยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่พูดอะไรเพิ่มเติม เขาแค่ยิ้มอย่างชั่วร้ายรอยยิ้มที่ทำให้ความกลัวในตัวเธอทวีคูณ แล้วเขาก็เดินช้าๆเข้ามาใกล้แต่ไม่ทันที่เขาจะถึงตัวเธอเสียงเคาะจากประตูดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นรุนแรงขึ้นมันดังก้องไปทั่วทั้งห้อง ชายในชุดดำหยุดและหันไปมองประตูด้วยท่าทางที่ไม่คาดคิด มันมาแล้วเขาพูดเบาๆเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอไม่ทันได้ถามอะไรเพราะเสียงของประตูที่ถูกผลักเปิดออกอย่างรุนแรงทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง ชายคนใหม่ที่เข้ามาในห้องยืนอยู่ตรงประตูสวมชุดทหารสีดำ ใบหน้าของเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆแต่มือของเขาถือปืนสั้นในมือ เขามองไปที่ชายในชุดดำแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันถึงเวลาที่คุณต้องหยุดแล้ว ชายในชุดดำยิ้มแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มที่สงบ มันเหมือนกับการยอมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังทำเขาตอบก่อนจะหันมามองเธอ ทั้งหมดนี้คือการทดสอบและคุณเป็นผู้ที่ตัดสินใจได้ว่าจะเป็นผู้รอดหรือไม่ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในกระแสที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ทุกคำพูดทุกการกระทำของพวกเขาล้วนมีความหมายที่ลึกซึ้งและซับซ้อน การตัดสินใจของเธอในตอนนี้ไม่ใช่แค่การเลือกเส้นทางแห่งความปลอดภัย แต่มันคือการเลือกระหว่างชีวิตกับความตาย ชายในชุดทหารก้าวไปข้างหน้าและเสียงปืนดังขึ้นทันที เสียงปืนที่ดังไปทั่วห้องทำให้เธอตกใจแทบสิ้นสติ แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอตะลึงงัน ชายในชุดดำล้มลงไปข้างหน้าร่างของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนที่ร่างนั้นจะหยุดเคลื่อนไหว ชายในชุดทหารยืนนิ่งมือของเขายังคงถือปืนอยู่ เขาหันมามองเธอดวงตาของเขาฉายแสงที่ลึกลับ อย่าเสียเวลาถามมากเขาพูดเสียงต่ำมันยังไม่จบ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงเข้าไปในเกมที่ไม่มีทางออก สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่า แผนที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืดและความสับสน หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนรอบตัวเธอเหมือนในฝันที่บิดเบี้ยว และคำพูดของชายในชุดทหารยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเธอ มันยังไม่จบ เขาพูดอีกครั้ง ราวกับว่าคำพูดนี้จะติดตามเธอตลอดไป เขาหันไปมองชายในชุดดำที่ตอนนี้นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ก่อนจะหันกลับมาที่เธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและลึกลับ คุณยังไม่เข้าใจหรอก เขาพูด แต่เสียงของเขานิ่งมากจนเธอแทบจะไม่สามารถจับความหมายได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเชื่อมโยงกันหมด เธอกลืนน้ำลายลงไปอย่างยากลำบาก สิ่งที่เขาพูดเหมือนจะเป็นปริศนาที่ไม่มีทางแก้ไข ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มกัดกร่อนจิตใจของเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในอเวจีที่เต็มไปด้วยความมืดและความลึกลับ แผนของพวกคุณคืออะไร เธอถาม แม้ว่าจะรู้ดีว่าเธอไม่อาจจะได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมา ชายในชุดทหารยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่มีความเมตตา คุณยังไม่พร้อมที่จะรู้ เขาตอบ แต่มันจะเปิดเผยทั้งหมดเมื่อถึงเวลา เสียงของเขาค่อยๆหายไปในความเงียบ เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอสูญเสียทิศทางในความมืดมิดที่ล้อมรอบตัวเธอ ทุกอย่างในห้องนี้ดูเหมือนจะไม่จริง ทุกคนที่เธอเคยรู้จัก ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อ กลับกลายเป็นแค่เงาในความจริงที่ถูกปกปิดไว้ ชายในชุดทหารเดินเข้ามาใกล้เธอ การเคลื่อนไหวของเขาช้าและมั่นคง คุณต้องเลือก เขาพูด เสียงของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยคำขู่ เลือกเส้นทางของคุณและเลือกวิธีที่คุณจะจบมัน เธอรู้สึกเหมือนมีบ่วงรัดรอบตัวเธอกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือในเกมที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ มือของเธอสั่นอยู่ข้างตัว แต่เธอก็ไม่สามารถยกมันขึ้นมาควบคุมสถานการณ์นี้ได้ ชายในชุดทหารหันหลังกลับและก้าวออกจากห้อง ทิ้งให้เธอยืนอยู่ที่นั่น ถูกทิ้งไว้กับความรู้สึกไร้หนทาง ประตูถูกปิดเบาๆหลังจากที่เขาออกไป แต่เธอก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ การเดินทางของเธอยังไม่จบลง เพราะบางสิ่งในคืนนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และเธอเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอยืนอยู่ในห้องนั้น คำถามทั้งหมดหมุนวนอยู่ในหัว สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มันเป็นเกมที่ถูกวางแผนมาอย่างรอบคอบ และเธอก็เป็นผู้เล่นในเกมนี้โดยไม่รู้ตัว เสียงลมหายใจของเธอเริ่มดังขึ้นในความเงียบ มันเป็นเสียงเดียวที่เธอได้ยินในขณะนี้ การเต้นของหัวใจเหมือนจะดังก้องไปทั่วห้อง เธอยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่จิตใจของเธอเริ่มหลุดออกจากตัวเอง มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเธอรู้สึกว่าความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่งกำลังค่อยๆเผยออกมา ทุกการกระทำทุกคำพูดทุกเหตุการณ์ในคืนนั้น มันเหมือนกับการทดสอบที่เธอไม่สามารถหลบหนี เธอหันไปมองที่ร่างของชายในชุดดำที่ยังนอนอยู่บนพื้น ร่างนั้นไม่ขยับราวกับว่าเขาจะไม่ลุกขึ้นมาอีก เธอรู้ดีว่าเขาคงไม่รอดจากการถูกยิง แต่คำถามในใจเธอกลับไม่หยุดพยายามหาคำตอบ ทำไม ทำไมถึงเลือกให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ เธอเริ่มรู้สึกถึงความสับสนที่ทวีคูณขึ้น เธอไม่แน่ใจว่าเธอจะต้องทำอะไรต่อไป แต่เสียงบางอย่างดังขึ้นในหูของเธอเสียงที่เธอไม่สามารถเพิกเฉยได้ มันเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไกลๆที่ค่อยๆลอยมาหาเธอ คุณไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้เสียงนั้นพูดเปรียบเสมือนคำเตือนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอรีบหันไปมองรอบห้องแต่มันเงียบสงัดเหมือนเดิม ความรู้สึกว่ามีใครบางคนคอยเฝ้ามองเธอไม่เคยหายไป เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้าดวงตาของเธอเหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ตกอยู่บนพื้น มันเป็นแผ่นกระดาษที่เธอเกือบจะลืมไป เธอหยิบมันขึ้นมาสังเกตเห็นข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย มันยังไม่จบ ข้อความนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย การเดินทางในคืนนี้ไม่จบลงแค่การสังหาร มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอสามารถจินตนาการได้ และเธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินต่อไป แม้จะไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะพาเธอไปที่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ๆคือการตัดสินใจของเธอในตอนนี้ มันจะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เธอก้าวไปข้างหน้ากระดาษในมือยังคงขาดหายไปจากความคิด ความเงียบในห้องยิ่งทำให้จิตใจของเธอรู้สึกว่างเปล่าและหนักหน่วง ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวไปมันดูเหมือนจะหนักขึ้นทุกครั้ง เหมือนเธอกำลังเดินในที่มืดที่ซึ่งไม่มีจุดหมาย แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดหายใจคือเสียงกระซิบที่ดังขึ้นอีกครั้ง มันมาจากทุกทิศทางแม้แต่ในความคิดของเธอ คุณไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้เสียงนั้นพูดซ้ำๆเช่นเคย เสียงนั้นไม่ได้เพียงแค่กระซิบแต่มันเหมือนคำข่มขู่ที่คอยตามหลอกหลอนเธอ เธอหยุดเดินหัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบจะออกจากอก เธอหันไปมองด้านหลังแต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนแอบมองเธอจากมุมมืดกลับเพิ่มความรู้สึกกดดันในตัวเธอ เธอพยายามสูดหายใจเข้าความรู้สึกกลัวเริ่มครอบงำ ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่าการถูกหลอกลวงไม่ใช่สิ่งเดียวที่เธอจะต้องเผชิญ เธอต้องเลือกเลือกระหว่างการตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำของพวกเขา หรือจะปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดขึ้นในคืนที่มืดมิดนี้ หากเธอเลือกที่จะตามหาความจริง เธออาจจะพบสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด บางทีอาจจะไม่มีทางออกจากเกมนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเธอเลือกหลบหนี เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าที่จะตามมาหลังจากนั้น การตัดสินใจนั้นช่างยากเหลือเกิน เธอยืนนิ่ง ใจสั่น และรู้สึกถึงการหมุนวนของโลก เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ในทุกๆวินาทีมันก็เหมือนกับว่าโลกกำลังขยับไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สุดท้าย เธอตัดสินใจ เธอเดินไปที่ประตู ตัดสินใจเปิดมันออก แม้ว่าภายนอกจะมืดและไม่แน่นอน เธอก้าวออกไปอย่างไม่ลังเล เพราะรู้ดีว่าทุกสิ่งที่เธอทำในตอนนี้ มันคือการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความหวาดกลัว และความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เมื่อเธอเปิดประตู แสงจากภายนอกสาดส่องเข้ามาในห้องมืด เหมือนแสงแรกที่ส่องผ่านความมืดมิด แต่มันก็ยังไม่สามารถขจัดความสงสัยในใจเธอได้ เธอก้าวข้ามธรณีประตูไป รู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวนั้นเต็มไปด้วยความหนักหน่วง เหมือนกับโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบเธออย่างไม่หยุดนิ่ง จากนั้นทุกสิ่งเงียบสงัด ไม่มีเสียงใดดังขึ้น ไม่มีใครตามมา เธอหันกลับไปมองที่ประตูที่เพิ่งปิดไป มันดูเหมือนกับเธอได้ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง บางที สิ่งที่เธอทิ้งไปนั้นคือทุกความกังวล ความกลัว และความลึกลับที่รบกวนจิตใจ เธอยิ้มให้กับตัวเองอย่างอ่อนโยน แม้ว่าหัวใจจะยังเต็มไปด้วยความสงสัย ในที่สุด เธอก็ได้ทำสิ่งที่ต้องทำเดินออกไปจากเงามืดนั้น และยอมรับว่าการเดินทางของเธอยังไม่สิ้นสุด มันอาจจะไม่จบลงด้วยคำตอบที่สมบูรณ์ แต่ทุกย่างก้าวที่เธอทำ มันคือการค้นหาความจริงในโลกที่เต็มไปด้วยเงา เธอเดินออกไป โลกภายนอกยังคงอยู่ที่เดิม ดวงอาทิตย์ยามเช้ากำลังขึ้น แต่ความลึกลับในใจเธอจะยังคงอยู่ตลอดไป และบางที นั่นอาจจะเป็นบทเรียนสำคัญที่สุดที่เธอได้เรียนรู้ในคืนนี้ จากนี้ไป เธอจะไม่หลีกหนีจากสิ่งที่มืดมนและน่ากลัว แต่เธอจะก้าวไปข้างหน้า มองโลกในแง่ใหม่ และยอมรับความจริงที่ยังคงซ่อนอยู่ในความมืด ในที่สุด เธอก็เดินออกไปตามเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่าจะพาเธอไปที่ไหน แต่เธอมั่นใจอย่างหนึ่งทุกการเดินทางมีจุดหมาย แม้ว่าเราจะไม่เห็นมันตอนนี้ และในที่สุด เธอจะค้นพบว่าทุกการตัดสินใจที่เธอทำ มันจะนำพาเธอไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยคาดหวังไว้